สงสัยไหมครับทำไมบ้านแฝดถึงเป็นคำตอบของคนยุคใหม่ เริ่มที่พื้นที่ใช้สอยต้องใช้ได้ทุกตารางเมตร อย่างบ้านหลังนี้เป็นของเดอะนาราครับ เขามีบ้านแฝดที่เดินได้รอบบ้านเน้นความเป็นส่วนตัว อย่างได้ทั้งสวนและโรงจอดรถสำเร็จรูป ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานนะครับ จะเห็นพื้นที่ภายในบ้านเยอะและเพดานสูงแบบนี้เลยทุกคน แต่พอวางเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ยังรู้สึกกว้าง ให้เราทำรกได้อีกเยอะ แถมยังแบ่งเป็นโซนรับประทานอาหาร พื้นที่ตรงนี้ยังเชื่อมไปยังสวนข้างบ้าน ยามเช้าออกมาจิบกาแฟรับลมฟินๆตรงนี้ได้เลย ลึกเข้าไปอีกเนี่ยทำเป็นพื้นที่ครัวแบบที่เห็นได้ มีเคาน์เตอร์มาให้และทำเป็นโซนซักล้างได้ด้วยนะครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์มาตรฐานครบ บ้านหลังนี้ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานหรือห้องของลูกๆก็ได้ และห้อง master bedroom ที่ช่วยให้เราได้ผ่อนคลายในเตียงใหญ่ๆ และได้ชมวิวสวนหน้าบ้านของเราด้วย และห้องน้ำในตัวที่แบ่งพื้นที่มาให้แบบนี้เลยครับ เรื่องที่ 2 มีเพื่อนบ้านที่อบอุ่น ควรเป็นบ้านฟังก์ชันที่ลงตัวอยู่ในโครงการที่มีระบบความปลอดภัยที่ดี และส่วนกลางที่สามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ 3 เรื่องความคุ้มค่าเลยครับ ราคาของบ้านแฝดสามารถเข้าถึงได้ง่ายไม่ต้องหนักใจเรื่องงบ ได้บ้านในย่านที่อยากอยู่แบบไม่ต้องจ่ายแพง ที่นี่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกเพียบเลยครับ ทั้งตลาด 304 พลาซ่า นิคมอุตสาหกรรม 304 จะห้างโรงเรียนโรงพยาบาลก็ครบ นี่แหละครับบ้านแฝดที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่เดอะนารา